ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดยออดาซ เอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฝันให้ไกลไปถึงสัปดาห์นี้นะฮะกรีนจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักนะฮะกับแขกรับเชิญของเรานะซึ่งเธอเป็นศิลปินนักร้องนะฮะที่มีชื่อเสียงพูดชื่อไปเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักนะครับที่สำคัญเนี่ยเส้นทางกว่าที่จะมาเป็นนักร้องของเธอทุกวันนี้นะโอ้โหมีความสนุกสนานอย่างมากนะฮะและที่สำคัญเธอมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินดังๆระดับโลกมาแล้วหลายคนด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้ใครอยากจะเป็นนักร้องใครอยากจะเป็นศิลปินนี้ต้องติดตามชมให้ดีและตอนนี้เธอรอเราอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเธอกันครับผมตามมาเลยฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับคุณเสาวนิตนวพันธ์หรือครูกบครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราคุ้นเคยกันดีเราจะเรียกกันครูกบนะฮะ
เกร <laughs>
เทปนี้เราจะเรียกกันเป็นคุณครูเป็นครูกบ
อ่าได้
ครับผมก่อนอื่นเลยเมื่อตอนต้นเบรกกินแนะนำให้คุณผู้ชมรู้ไปแล้วว่าครูกบเป็นใครแต่ว่าให้ครูกบแนะนำเพิ่มอีกหน่อยว่าตอนนี้เราทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างฮะ
โอเคค่ะก็จริงๆแล้วครูก็ยังสอนอยู่นะคะเพียงแต่ว่าสอนที่สตูดิโอส่วนตัวที่เนี่ยอย่างเดียวละไม่ได้สอนมหาลัยแล้วนะคะแล้วก็ก็ยังคงแสดงอยู่ถ้า
ครับ อือฮึครับผม อือฮึ ครับผม
จะเห็นบ้างตามสื่อก็จะเป็นคอนเสิร์ตสนีวสันต์ที่ไปร้องคอรัส10 ปีละ
อาจจะเห็นบ่อย ฮะ
<laughs>
ครบ10ปีแล้วนะฮะ
ทัวร์กันมา 10 ปีละ
อ่าฮะ
แล้วก็ยังคงร้องเพลงอยู่เพียงแต่ว่างานของครูมักจะเป็น ร้องในตามอีเวนต์มันก็จะเป็นแบบค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่ได้แบบทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างก็เลยเหมือนหายไป
อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาแล้วพร้อมกับซิงเกิลใหม่
เดี๋ยวเราจะพูดถึงซิงเกิลกันช่วงท้ายด้วย
เออค่ะ
นะฮะแต่ว่าหลังจากเรารู้ไปแล้วว่าครูกบเป็นใครทำอะไรที่ไหนยังไงย้อนกลับไปช่วงวัยเด็กสักนิดหนึ่งครูกบเนี่ยตอนนี้เป็นครูสอนร้องเพลงถูกไหมฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ครูกบก็เคยประกวดร้องเพลงมาด้วย
อืม ค่ะ ใช่
ใช่แต่ว่าเราทราบมาว่าเด็กๆครูกบขี้อายมาก
ขี้อายจนไม่น่าเชื่อ
เออ
ไม่มีคราบหลงเหลือของตัวเอง
แล้วทำไมเราถึงอยู่ดีวันหนึ่งถึงพัฒนากลายมาเป็นนักร้องได้จากคนขี้อาย
ก็เอางั้นขอย้อนเล่าไปไกลหน่อยนะคะคือ
ครับผม
ขี้อายมากๆนี่คือตั้งแต่ สมัยก่อนจะมีเด็กเล็กคือเตรียมอนุบาล
อือฮึ
เขาจะต้องมีการแข่งร้องเพลงค่าน้ำนมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือเราอะชอบฟังคนอื่นเขาร้องไงแล้วก็คือชอบฟังแต่มันคนนั่งอย่างเงี้ยคือกลัวทุกอย่างที่มันไปพูดหน้าห้องไปยืนหน้าห้องนี่หัวใจนี่อย่างนี้เลยอะ
ครับผม อือฮึ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะ
ยิ่งกว่าไม่กล้าอีกลูกหัวใจจะแบบอย่างเงี้ย
ฮะ <laughs> ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าฮะ
ตลอดเวลา แต่แบบชอบจังเลยแบบเหมือนแบบ คนอื่นว่าไม่ใครอยากแข่งไหมก็เงียบก็เห็นเพื่อนมันเงียบจริงๆเราอยากร้อง
แต่ว่าข้างใน อยากแข่ง
คือเราชอบแหละแต่ว่าก็ไม่กล้าค่ะมันแบบคือมันก็ตื่นเต้นนะแต่รู้สึกว่าเรากำลังสู้ตัวเองค่อนข้างเยอะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
แล้วก็พอมันผ่านไปครั้งหนึ่งก็ค่อยๆดีขึ้น
อือฮึ อืม
ป.6 อ่ะก็ลองอีกงานโรงเรียนพอเข้ามัธยมม.1
ครับผม
อ้าวก็เนี่ยต้องยกความดีให้กับโรงเรียน
อือฮึ
ก็ครูก็อยู่มัธยมสาธิตอีกเหมือนเดิมประสานมิตรก็จะมีเสียงตามสายคือครูเป็นดีเจเขาเรียกห้อง
ครับผม
AV กันใช่ไหมคะแล้วก็
อ่าฮะ
ครูก็จะเพลงที่แบบดังๆอะไรเงี้ยหรือเพลงที่ครูก็ชอบฟังเพลงนี้แล้วก็ณวันหนึ่งก็มีแข่งประกวดร้องเพลงอีกในโรงเรียนระดับมัธยมต้นมัธยมปลายอะไรเงี้ยครูก็ขำๆเคยร้องแล้วดิสนุก
อือฮึ ครับผม อือฮึ ก็ ก็ไม่ได้ยากอะไร
มาก็จริงๆก็ยากนะตอนนั้นน่ะ
ไม่แต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันชิลๆไม่ได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ย
มันรู้สึกเหมือนไปร่วมสนุกเฉยๆอะไรเงี้ยก็มีอัดเสียงใส่เทปเมื่อก่อนเป็นเทปนะคะคุณ
อ่าฮะ ครับผม
<laughs> อัดเสียงใส่เทปแล้วก็จะเพลย์ทุกเช้า
<laughs> ครับผม
เรารู้สึกมันเหมือนเริ่มมี mission เนี้ย
อือฮึ
นั่งรอเมื่อไหร่ถึงคิวเราออกปึ๊บปึ๊บแล้วครูก็จะประกาศคือมันสนุกอ่ะมันเหมือนได้ลุ้นอะไรสักอย่างนึง
อือฮึ ครับ
แล้วก็ แข่งก็แพ้
อือฮึ
คือเข้ารอบสุดท้ายแต่ก็แพ้
อือฮึ
ไม่เคยได้ที่หนึ่งในชีวิตครู
แต่อย่างน้อยก็เริ่มกล้าแข่งแล้วล่ะตอนนั้น
เริ่มมันเหมือนแบบ
ความขี้อายเริ่มลดลงยังครับ
มันทำให้ค่อยๆลบความขี้อาย
อือฮึ เนาะ
ลงไปเรื่อยๆจากการ
เพราะเหมือนก็มีประสบการณ์มากขึ้นครูกบครับหลังจากที่เราประกวดร้องเพลงครั้งแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จตอนนั้นยังไม่ผ่านเข้ารอบครั้งต่อไปเราทำยังไงต่อไปฮะ
ก็แข่งอีก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แข่งอีกไม่ยอมแพ้
ใช่แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปแข่งขันกับใครแต่อยากมีส่วนหนึ่งในการที่เข้าไปเจอคนที่ชอบร้องเพลงเหมือนกัน
ฮะ อืม
คือพอเห็นภาพเห็นเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าอยากไปรู้สึกอย่างนั้นบ้างอ่ะพอที่บ้านบอกว่า
ฮะ
มันผิดก็ไม่เห็นเป็นไรตกรอบก็ไม่เป็นไร
อือฮึ
จะได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบ
ครับผม
alert อะ
อือฮึ
นอกเหนือจากที่เราแบบรู้สึกเองว่าอยาก
ก็เป็นอีกแรงอีกหนึ่งแรงขับไว้อย่างนั้น
รู้ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วทีนี้นอกจากว่าครั้งแรกคือเราต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่ครูกบประกวดร้องเพลงเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เรียนเป็นเรื่องเป็นราวแต่ทราบมาว่าพอครั้งต่อไปเนี่ยที่กำลังจะต้องแข่งครั้งต่อไปเนี่ยเราได้ไป
อืม
take course เราได้ไปเรียนเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะก็ได้คุณลุงสุขุมนวพันธ์นะคะตอนนั้นก็อยู่บ้านเดียวกับคุณลุงคุณลุงก็จะสปอนเซอร์
อือฮึ ครับผม อือฮึ
<laughs> อย่างนี้
อือฮึ
เป็นผู้มีอุปการะคุณในการส่งเสริมการศึกษาอย่างยิ่งยวดแล้วก็ให้คำชี้แนะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็คือให้กำลังใจด้วยแล้วคุณลุงก็คุณอาแล้วก็รวมทั้งคุณพ่อคือไม่มีใครขัดเลยทั้ง
ครับผม ทุกคนสนับสนุนหมด
ใช่ทั้งที่ว่าที่บ้านเป็นนักธุรกิจหมด
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่าพวกเราเข้าใจเพราะว่า อยู่น่าจะไปทางนี้ดีพูดง่ายๆคือครูไม่มีหูธุรกิจ <laughs> เอง
อะฮะ อะฮะแต่ว่าเขาน่าจะเห็นพรสวรรค์ในตัวเราอะไรอย่างงี้ด้วยแหละมั้งครับ
เออเขาก็อาจจะเพราะว่าอย่างอาจารย์อย่างครูดูดอย่างอะไรฮะพอร้องเองไม่ได้เรื่องเนี่ย
ครับผม อือฮึ
คุณลุงก็แนะนำให้รู้จักกับครูของคุณลุงก็คือครูดุด
อือฮึ อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์
ใช่อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์ว่าเดี๋ยวครูจะได้ช่วยเหลือช่วยไกด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ครับผม
คุณลุงก็ น่าจะเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี
ครับผม
ผู้ใหญ่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีคือช่วงนั้นครูแทบจะไปร้องเพลงอย่างเดียวแทบจะไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะต้อง
อือฮึเน้นหนักมาทางร้องเพลงนะ
ใช่พอเรียนปุ๊บแล้วก็เข้าไปเรียนร้องเพลงก็เข้าไปเรียน
ครับ
ต้องหยุด2 อาทิตย์เต็มๆอ่ะ
เพื่ออือฮึ
แล้วลงเพื่อจะมาแข่ง
อือฮึ
ก่อนรอบสุดท้ายซึ่ง
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์แล้วก็โรงเรียนเนี่ยมัธยมสาธิตประสานมิตรเข้าใจ
อือฮึ
เชียร์ด้วยประกาศหน้าเสาธงทุกครั้ง
ครับผม เพื่อนๆก็ตื่นเต้นเลยว่า
เออเพื่อนก็แบบน่ารักเพื่อนก็แบบมาเชียร์มากรี๊ดอะไรเงี้ยคือเราไม่เคย
อา ครับผม
get อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีมากที่ทั้งทางบ้านคุณลุงคุณพ่อคุณอา
ครับ
รวมทั้งคุณแม่ด้วยคุณแม่ครูเสียไปแต่ว่าทุกคนสนับสนุนหมด
อือฮึ ครับผม
โรงเรียนก็ happy ในการที่งั้นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆที่เราได้ไปทำ
อือฮึ อือฮึแต่ว่าในท้ายที่สุดเมื่อครูกบชนะเมื่อครูกบได้รับรางวัลอย่างเงี้ยเป็นนักร้องดีเด่นอย่างเงี้ยครูกบคิดว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้เราได้รับรางวัลในครั้งนั้น
น่าจะเป็นเพราะยุคก่อนหน้านั้นน่ะเนื่องจาก
อือฮึ
range ของมันคือ15ถึง25
ครับผม
อายุ15มันถือว่าเด็กสำหรับสมัยก่อนอ่ะ
อือฮึ
คือหมายความว่าสมัยนี้ก็เด็กแต่มันมีการแข่งขันของเด็กด้วยไง
อืมแต่สมัยก่อนก็จะเป็นผู้ใหญ่กันเนาะอา
ใช่ก็จะเป็นแบบผู้มีประสบการณ์ค่อนข้างโตแล้วเราก็เลยรู้สึกเขาอาจจะมองเราเป็นเด็กแล้วพอเห็นเราร้องได้คล้ายๆผู้ใหญ่อ่ะ
อือฮึ
มันก็อาจจะมีแบบนึกออกปะมีต้นทุนที่เหมือนแบบ
อือฮึ
โหดูสิเด็กร้องได้ใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมดูเหมือนเราแบบเป็นผู้ใหญ่ร้องได้อย่างกับผู้ใหญ่เลยอา
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ได้รางวัลเนี่ยเพราะว่าทางบ้านก็สนับสนุนมากแล้วก็ทำให้พาให้ครูได้ไปเรียนกับอย่างครูดุอาจารย์ดุษฎีพนมยงค์อย่างเงี้ย
ครับผม อาใช่
คือสมัยก่อนครูร้องเพลงก็โอ้โหแทบจะไม่คือน้อยมากอะค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้เรียนครูดุก็คือสุดยอดแล้วแล้วก็
อือฮึ
ครูดุก็จะไกด์คือเขาก็เห็นเราอย่างเงี้ยก็ไกด์ให้เราว่า
ครับผม เราก็ได้เทคนิคต่างๆมาไหมครับ
คุณจะร้อง เรียกว่าไกด์ให้ตอนแข่งอย่างชัดเจน
อืม
คือไม่ถึงกับได้เรียนครูก็บอกเองเออยังไม่ได้เรียนกันเลยนะแต่ว่าครูก็ไกด์ให้นะว่าร้องอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่านะคือพูดง่ายๆว่าก็ต้องฟังผู้ใหญ่อะเพราะคิดเองไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้น
เพราะก็ยังเด็กแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้ยังไม่มีโอกาสได้เรียนกับครู100%เลยสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเหมือนได้เรียนแหละนะใช่ไหมได้อยู่กับครูเก่งๆแล้วก็ได้เรียนกับอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยที่ไปในแนวต่างๆกัน
ครับ ครับผม อือฮึ หนึ่งคือมันเป็นสิ่งที่เรารักด้วยแหละแล้วก็ทุกคนก็สนับสนุนด้วย
อ่า ใช่
เราก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็น่าจะไปได้ดีว่าอย่างงั้น
เราก็รู้สึกว่ามันดีแน่ๆแล้วล่ะใครๆก็สนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อะฮะ ครับผมคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะฮะเส้นทางกว่าที่ครูกบจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เป็นศิลปินเต็มตัวที่แกรมมี่นะฮะแถมยัง มีผลการเรียนในเรื่องของการร้องเพลงที่ดีมากอีกเรื่องราวจะเข้มข้นสักแค่ไหนติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ช่วงหนังสือแนะนำดี
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดยออดาซเอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
เข้าสู่ช่วงที่ 2 กับฝันให้ใกลไปให้ถึงนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังครูกบเล่นเปียโนร้องเพลงให้เราฟังกันไปละทีนี้เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเส้นทางการเป็นศิลปินเต็มตัวของครูกบกันมากขึ้นนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการเป็นศิลปินพูดถึงเรื่องการเรียนก่อนครูกบเรียนมาทางด้านร้องเพลงโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
อืม เรียกว่าเรียนดนตรีดีกว่าเนาะก็ที่ตัดสินใจไปเรียนก็เพราะว่าการแข่งขันนี่แหละ
ครับผม อือฮึ ครับผม
แต่ที่ได้ดีจริงๆ <laughs> คือหลังจากจบแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็เลยขอทางบ้านขอคุณลุงขอคุณพ่อคุณลุงคนส่งไปเรียนอีก
อือฮึ อือฮึ
บอกว่าขอไปเบิร์กลีย์ละกัน
เอาไปเรียนต่อที่เบิร์กลีย์
แล้วก็มีคนแนะนำก็คือคุณอาแปะสินะอนุพันธ์สินาคม
อ่าฮะ ครับผม
ที่เป็นคนจัดการแข่งขันนิสสันอวอร์ดนี่แหละ
อืม
เพราะเขาอะรู้จัก ทางเนี้ยมาดีแล้วเขาบอกว่าเบิร์กลีย์นี่เก่งทางแจ๊สนะแต่ก็สอนสไตล์อื่นๆด้วย
ครับผม อือฮึ
เราอยากเรียนป๊อปก็ต้องไปทางเนี้ยเรียก contemporary music
ครับผม
ก็ขอบอกเออไปทางนี้ละกันเนาะขอบคุณอาแปะที่แนะนำเพราะทางบ้านเป็นนักธุรกิจ
อือฮึ
<laughs> แล้วก็สมัยก่อนก็ยังไม่ค่อยเป็นที่
ครับผม
น่าแพร่หลายมากนะก็ไปเออครูมีแต่ปริญญานะครูไม่มีรูปรับปริญญาครูไม่ได้เคยใส่ชุดครุยเลยนะ
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะเพราะตอนนั้นไปเรียนต่อเลยทันที
เกิน ติดเกินไง
อ่าฮะ
<laughs> ตอนนี้อยากใส่
ครับซึ่งเบิร์กลีย์เนี่ยแบบใครๆก็รู้กันว่าโอ้โหยากแล้วเป็นโรงเรียนที่แบบว่า
อืม เออคนมักจะนึกว่ายากมันไม่ได้ยากทุกอย่างสอนทำให้รู้สึกง่ายขึ้น
ครับผม
แล้วพอมันเป็นคำศัพท์
อือฮึ
ดนตรีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันจะเข้าใจง่ายกว่าแปลเป็นภาษาไทย
ครับผม อือฮึ
พอภาษาไทยมันจะมีคำพิสดารจะเริ่มงงอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเข้าใจทับศัพท์ที่มันบางทีเป็นศัพท์เทคนิคเรียกว่าอย่างนี้
มันจะเข้าใจตรงตัวมันจะ
เออ
get ไปเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะมันคือศัพท์เทคนิคทางดนตรีมันจะเข้าใจง่ายงั้นพอไปเรียนมันรู้สึกเอออันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็สบายหลายคนก็บอกอ๋อพอเรียนมาแล้วบอกอืมก็ช่วยเหมือนกันแต่มันคนละทฤษฎี
ครับผม อือฮึ อือฮึ
ที่เรียนเรียนคลาสสิก
ครับผม
แต่ที่ไปเรียนเป็นแจ๊ส
ซึ่งหลังจากที่ครูไปเรียนนะฮะก็จนได้อนุปริญญามาก็สรุปว่าก็มีปริญญา2ใบเรื่องการเรียนดีเด่นยังไม่พอนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของเส้นทางการเป็นนักร้องก็โอ้โหสนุกสนานไม่แพ้กันครูก้าวเข้ามาเป็นศิลปินได้ยังไงครับผม
ค่ะ ค่ะ เอ
เป็นศิลปินได้ยังไง
อือฮึจุดเริ่มต้น
ก็ จุดถ้าพูดถึงอัลบั้มอะเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้าทำอัลบั้มเนี่ยคือครูกลับมาแล้วก็มีโอกาสได้ร้องกับ BSO
อือฮึ
ก็ออดิชั่นก็ได้ทัวร์เนี่ย
BSO คือ Bangkok Symphony Orchestra
บางกอกซิมโฟนี ใช่ค่ะก็คือก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อการที่ได้เรียนหลายๆแบบเนี่ยคือมันได้ใช้นะวันหนึ่งอะ
อืมในท้ายสุดมันก็เกิดประโยชน์
ใช่เพราะตอนปี2ที่เกือบ quit ก็เพราะต้องร้องเพลงพวกเนี้ย
ครับผม
<laughs> มันแบบไม่เข้าใจ
อือฮึ
ไม่รู้สึกแต่จริงๆแล้วคือเราได้ใช้ทุกอย่างที่เราเรียนมา
อือฮึ
แล้วก็ พอมาแสดงปุ๊บ ครูก็เดินไปสมัครแกรมมี่เรียกเดินไปสมัครเองเขาไม่ได้เชิญเข้าไปนะคะคุณ
เรียกได้ว่าตอนนั้นคือสมัยนั้นเนี่ยถ้าภาพทุกวันนี้อยากเป็นนักร้องอะมีเวทีเต็มไปหมดแต่ตอนนั้นคือเดิน walk in เข้าไปเลย
เพราะจริงๆแล้วก็
ครับผม
ใครๆก็ไม่เชื่อบอกเขาเคยนั่นแล้วมีคนมาชวนบอกไม่มี <laughs> ไม่มี
อืม ฉันเดินของฉันเองไงฮะ
ก็แบบขอไปออดิชั่นได้ไหมคะก็เขาก็เคยเห็นแสดงก็เลยไม่ต้องส่งเทป
ฮะ ครับผม
เมื่อก่อนต้องมีส่งเทป demo แล้วค่อยเข้าไปเจอ ครู
ตอนนี้เขาเคยเห็นเรามาก่อนแล้ว
เคยเห็นเราแสดงแล้วก็เลยให้เราไปแบบอ้าวเข้า screen test เลย
อือฮึ
แล้วก็พอเข้าไปก็ไปอยู่ Grammy Gold
ครับผม
อันนั้นคือจุดที่ได้เข้าไปอะไรที่เราอยู่ด้วยเรามีความสุข
ครับ
เราจะทำได้เรื่อยๆอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติคือหลายๆคนจะบอกเบอร์ดี้มาตลอดอ่ะมันต้องลองไง
อืม อือฮึ
อะไรที่คุณทำแล้วคุณอยู่ได้ตลอดอ่ะยังไงผลงานก็ต้องดีแล้วคุณจะไม่มีวันรู้สึกเหนื่อย
ครับ เพราะเรามีความสุขกับมันเรา joy กับมัน
ใช่
อือฮึที่
เหนื่อยแค่กายก็นิดเดียว
อะฮะแต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่า
ใช่มันมีความสุขตลอดเวลา
ครับผมทีนี้อีกอย่างหนึ่งปัจจัยนอกจากตัวของเราเองแล้วในการที่จะประสบความสำเร็จได้ครอบครัวมีส่วนมากแค่ไหนครับ
ค่ะ มีส่วนมากที่สุดในโลก
อือฮึ
ก็ที่ได้ทุกวันนี้เพราะทางบ้านโดยเฉพาะคือคุณพ่อเนี่ยก็สนับสนุนมาตั้งแต่เด็กคุณพ่อท่านเล่นเปียโนใช่ไหมก็ทำให้พี่แบบ
ครับ อือฮึ
<laughs> ได้ยินเพลง อะไรในรถนะเขาชอบเปิดเนี่ย
มันซึมซับอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบแล้วก็พอให้ได้เรียนเปียโนเราก็รู้สึกที่บอกว่าเล่นแล้วมันนิ่ง สามารถซ้อมได้ไปกี่ชั่วโมงแล้วนั่งอยู่ได้เฉยๆแต่พอหยุดเมื่อไหร่นี่เป็นลิงละ
อามันมีสมาธิเมื่อเล่น
ใช่มีความสุขมันรู้สึกว่ามีความสุขเวลามีสมาธิแล้วพอคุณลุงเห็นก็สนับสนุนมากคือแนะนำเลยว่าอีก5ปีนักร้องจะเนี่ยการร้องเพลงจะบูมนะ
ครับผม ฮะ ครับ
ที่พ่อเขาเลยแล้วเขาก็ให้สตางค์เราไปเรียน
อืม
เหมือนที่เขาสนับสนุนการศึกษากับคนอื่นเขาจะให้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเนี่ยคุณพ่อคุณลุง
อือฮึ
แล้วก็คุณอาที่แบบเหมือนเป็นแนนนี่นิดนึงก็จะคอยให้คำแนะนำ
อือฮึ อือฮึ
คือพูดแต่ในสิ่งดีๆว่า อย่าไปหวังอะไรมันเป็นประสบการณ์แล้วก็
อือฮึ ครับ
เห็นว่าเราทำแล้วมีความสุขเนี่ยทุกคนมีความสุขแล้ว
อือฮึอือฮึ
แล้วเรื่องเงินเนี่ยมันจะมาตอนที่เรา happy กับสิ่งที่เราทำมาก
มันจะเป็นผลพลอยได้ตามมาทีหลัง
คืออย่าบอกอย่าไปคิดเงินก่อนอย่าไปคิดถึงเงินก่อนเนี่ยเพราะทางบ้านล้วนๆเลยแล้วก็
อืมๆ ครับผม
เพราะโรงเรียน
อือฮึ
ใช่ไหมคะว่าท่านอาจารย์แล้วก็ขึ้นคือคนรอบตัวเราแบบ
ทุกคน support และมีส่วนกับความสำเร็จของเราในวันนี้หมดอะฮะ
เรียกว่าเป็นบุญของครูนะ <laughs> คือมีแต่คนรอบตัวนี่เป็นคน ต้องเลือกเป็นคนดีนะคือเห็นคนอื่นได้ดีเรายินดีด้วยอ่ะ
ครับ อือฮึ
มันก็เราก็รู้สึก
เป็นกัลยาณมิตรนะว่าอย่างนั้นนะอา
เออใช่ค่ะโอ้โหเริ่มทำมาแล้ว
ฮะ เริ่มมาธรรมะสายธรรมะทีนี้สำหรับน้องๆที่กำลังชมอยู่เด็กๆดูรายการเราเยอะนะฮะทีนี้
<laughs> ใช่ ค่ะ
บางคนอยากจะเริ่มต้นกันเป็นนักร้องอย่างครูกบเองก็เคยเป็นครูของกรีนมาก่อนทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูของกรีนเลยล่ะ อยากให้ครูกบแนะนำน้องๆหน่อยว่าถ้าจะเริ่มต้นร้องเพลงเราควรเริ่มต้นยังไงต้องมีเทคนิคไหมต้องอะไรต่ออะไรยังไง
อืม เอาแบบว่าจุดไหนอะแบบจะต้องไปแข่งไหมหรือว่า
เออมันควรจะเริ่มยังไงว่าอยากร้องเพลงอยาก มีอะไรแนะนำเขาไหมครับ
ถ้าอยากจะร้องเพลงให้ดี
อืม
ต้องชอบเองก่อน <laughs> เออต้องรู้เหมือนไม่เรียกรักก็ได้เพราะครูก็ไม่รู้ครูรักหรือเปล่าเนาะ
ต้องรักมันก่อน งั้นอาจจะต้องเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัวของเรา
ความชอบใช่คือท่านเมื่อไหร่ ทุกถ้าน้องๆร้องแล้วรู้สึกแบบมันมีความสุขตอนร้องอ่ะก็ถูกทางแล้วล่ะก็เป็นหนึ่งสัญญาณละอีกหนึ่งสัญญาณคืออยากจะร้องมันทั้งวันอ่ะ
อืม ครับ อะฮะ
<laughs> ก็ยิ่งใช่ละ
เพราะว่า inner มันแน่น
เออมันแบบคือมันโหมันชัวร์แล้วมันมีความสุขมากเมื่อไหร่คุณมีความสุขอย่างเงี้ยแล้วพอคุณจะไปแข่งอ่ะ
อา อืม
คุณจะส่งความสุขได้โดยที่ไม่คิดถึงการแข่งมาก
อืม
ใช่ไหมพอเราใช่ไหมพอเราไม่คิดถึงแข่ง
โอ้ดีมากเลยอะฮะถูก
คือมันก็ win-win อ่ะมันจะได้ไปเองเพราะเราจะไม่เครียดละ
อืม สำคัญที่สุดคือเรามีความสุขกับมัน
ใช่แล้วก็มาตรฐานเป็นยังไงมันมีมาตรฐานโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าต้องได้เท่านี้อ่ะอันนั้นก็อีกเรื่องคือมันอีกคนละเรื่องเดียวกันอ่ะเออแต่ในตัวของเราต้องแข่งกับตัวเองให้ได้ก่อน
ครับผม อือฮึ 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 ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเคล็ดลับที่ครูกบแนะนำก็ใครที่อยากจะเริ่มต้นร้องเพลงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้เรื่องราวของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะมาติดตามกันเพิ่มเติมเพราะว่าความสำเร็จของครูกบเนี่ยยังมีอีกนั่นก็คือยังมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลกนะฮะจะเป็นยังไงติดตามชมในฝันให้ไกลไปถึงช่วงหน้าครับ
ช่วงหนังสือแนะนำดี
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดยออดาซเอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ฝันให้ไกลไปถึงในช่วงสุดท้ายกันนะฮะและตอนนี้เราก็ยังคงนั่งคุยอยู่กับครูกบเสาวนิตย์นวพันธ์นะครับผมทีนี้เมื่อสักครู่นี้กรินโม้คุณผู้ชมไปบอกว่าแขกรับเชิญของเรานี่ไม่ใช่แค่สำเร็จแค่ในบ้านของเราเท่านั้นไม่ใช่แค่ทุกคนจะรู้จักเท่านั้นนะฮะแต่ว่าครูยังมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลกด้วยเล่าถึงเรื่องราวตอนนั้นให้เราฟังหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะเหมือน ช่วงนั้น <laughs> ครูไม่ได้ถล่มตัวนะแต่ช่วงนั้นจะมีครูอะที่ร้องเพลงสากลเยอะที่สุด
อือฮึ ครับผมอือฮึ
พูดถึงคนที่ออกเทปอะครูจะร้องเพลงสากลค่อนข้างชัดเจน
แนวค่อนข้างจะชัดด้วยแหละว่าพอเห็นหน้าครูก็จะเป็นเพลงสากลมา
เอ อว่า อะไรเงี้ยคือมีโอกาสได้ร้องบ่อยก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็ครั้งแรกเลยที่ร้องเนี่ยก็คืองานของจิมบริกแมนซึ่งทาง Maximage เนี่ยเขาเรียกว่าต้องขอบคุณพี่ต้อมคือเราก็ไม่ทราบเขาก็เป็นนักแบบดูอยู่แล้วเขาก็แบบเป็นแมวมองอ่ะเขาก็แบบคนนี้ร้องเพลงภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยข้อดีของการที่ได้ไปเรียน
ครับผม อืม อือฮึ อือฮึ
มันเหมือนเป็นตัวการันตีเหมือนกันน่ะ
อือฮึ อืม
มันจะร้องฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ยว่าถนัดเขาก็ให้โอกาสไปร้อง
อืม ครับ
เป็นตัวร้องนี่แหละแต่มันทำให้เรามีประสบการณ์พอจากงานนั้นเนี่ยคราวนี้มันก็มาเรื่อยๆ
อือฮึ ครับ อืม นอกจากจิมบริกแมนแล้วมีคนอื่น
ตอนนั้นจะเป็น Dave Koz
อืม
Dave Koz แล้วก็
ฮะ
MJQ จะเป็นวงแจ๊ส
ครับผม
ค่ะ หลังสุดเนี่ยจะเป็น Francis Yip ค่ะ
อ๋อไปจากอ๋อ เออนะ
ครูฟังเขาร้องบัวขาวนะครูหัดบัวขาวจากฟรานซิสยิป
จากฟรานซิสซิฟเออเก๋มากนะ
เห็นบัวเนี่ยครูจำได้เลย
เห็นบัวขาวเออ
ก็รู้สึกมันก็ดีใจอ่ะใช่ไหมคะว่าทุกๆคนเชื่อมือเราให้เราเป็นตัวแทนได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อือฮึ ครับผมซึ่งเห็นความสำเร็จมากมายขนาดนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องผ่านมาเหมือนกันนั่นคืออุปสรรค
อุปสรรคใช่
นะอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆในช่วงชีวิตของการทำงานกบมีบ้างไหมฮะแล้วถ้ามีเราผ่านมันมาได้ยังไงบ้าง
คือพอเราเรียนกลับมาเนี่ยความเครียดหนึ่งอันทุกคน expect คาดหวังมาก
ว่าต้องดีต้องเออ
ว่ามันต้องเลิศอย่างนี้เลยเลิศมากต้องรู้ทุกอย่างพอถามอะไรใครไม่มีใครยอมตอบเราอะ คือตอนที่เป็นทำเทปเนี่ยบอกช่วยคอมเมนต์หน่อย
ครับผม
ช่วยบอกช่วยไกด์เราหน่อยว่ามันยังไงเพราะเราตอนนั้นร้องแต่ภาษาอังกฤษอะพอมันหลายๆปีมันไม่ได้ร้องภาษาไทยมันร้องไม่ถนัดเลยนะ
อือฮึ บางทีคนฟังนี่บางทีอาจจะไม่เข้าใจว่าพอมันเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนอะไรมันจะติดสำเนียงติดโน่นติดนี่มา
เออ สำเนียงแล้วก็พอเปิดวาล์วสระเสียงเปิดเยอะๆพอมาปิดคำไทยมันงงคือมันงงอ่ะมันงงแล้ว
ครับผม อืม
ก็จะหาคนแนะนำให้ฟังให้เราเนี่ยรู้สึกยากแล้วแบบทำไมมันเป็นอุปสรรคในการฉันอยากจะพัฒนาดีขึ้น
อ่าฮะ
อย่างนั้นนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นอุปสรรคต่างๆอย่างที่ครูว่าไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ได้การมองโลกในแง่ดีของเราเราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาท้ายสุดเราก็ผ่านมาแล้วก็สำเร็จทีนี้ในฐานะที่ครูกบเป็นทั้งศิลปินด้วยแล้วเป็นทั้งคุณครูสอนร้องเพลงด้วยสำหรับเด็กๆนะฮะที่ตอนนี้อยากประกวดร้องเพลงอยากที่จะเดินตามฝันเป็นศิลปินอย่างเงี้ยฮะ ครูกบมีอะไรแนะนำกับน้องๆเหล่านั้นไหมเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกชอบจริงๆหรือว่าตามกระแสไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยในความคิดของครูกบ
อืม อืม อืมอืม ความคิดครูจริงๆนะคือไม่ต้องคิดถึงรางวัลไงคือไปหาประสบการณ์ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆได้ไปดูว่าอ๋อเวลาเขาแข่งกันมันมีวิธีขั้นตอนอย่างนี้
ฮะ อือฮึ แบบนี้แบบนี้
ดูแลตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถึงเราจะไม่ได้แข่งในอนาคตหรือไม่ได้มาร้องเพลงเป็นอาชีพเนี่ยคือการที่เราไปเข้ากลุ่มอะ
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมเราได้ไปเจอคนไปทำความรู้จักคนในอาจจะมาจากที่ต่างๆกันบางคนอยู่ต่างจังหวัด
ครับ อือฮึ อือฮึ
มีพื้นฐานครอบครัวมาการศึกษาไม่เหมือนกัน มันก็จะได้เพื่อนใหม่ๆมันจะเปิดโลกทัศน์ครูว่าเนี้ยมันซื้อไม่ได้มันต้องไปหาเอาเอง
อือฮึ มันเป็นสิ่งที่หนังสือตำราเรียนไม่มีให้เรา
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เรียนแล้วไม่รู้จะเหมือนตอนครูแข่งครูจะไปไหนครูก็ไปแข่งนั่นแหละครูก็เลยได้เจอหลายๆ
อืม ครับผม อืม ครับผม
หลายๆคนหลายๆแบบได้ทำความรู้จักแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมุ่งไปในการทำอาชีพเนี่ยการแข่งขันก็จะบอกได้เหมือนกันว่าคุณพร้อมไหมมันจะมีหลายเรื่องนอกจาก
ฮะ
skill ในการร้องเพลง
อือฮึ
ในเรื่องอื่นๆวิธีคิดสำคัญที่สุด
ครับผม
แล้วก็จะดีกับน้องๆด้วยถึงจะไม่ได้ทำอาชีพนี้อย่างที่บอกถ้าวิธีคิดคุณถูกคุณเดินไปไหนทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
อืม ครับ อือฮึ
แล้วมันก็ คือถ้าชีวิตมีความสุขเนี่ยดีที่สุด
อือฮึ
เงินซื้อไม่ได้ไง
อือฮึอย่างที่ครูได้พูดไปอะเนาะ
<laughs> ถ้ามันมีความสุขเนี่ยแล้วมันเหมือนเราได้ plan ได้ดูว่าขั้นตอนเหมือน formula เหมือนหลักสูตรนิดหน่อยบอกว่าวิธีคิดแบบนี้เอาเจอคนอย่างนี้ทำงี้งี้งี้ใช้ได้ทุกงาน
ครับผม อือฮึ
แล้วเมื่อไหร่เราเห็นพวกนี้เราจะมั่นใจ
ครับ
แล้วเราจะไม่กลัวอะไร
อือฮึ
นั่นแหละแล้วมันจะเดินไปอย่างสนุกตลอด
ในท้ายที่สุดก็ จะสำเร็จของมันเองว่าอย่างนั้น
สำเร็จไปเองแล้วมันไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นไงคือ
ครับผม อืม
จำไว้ความสุขเงินซื้อไม่ได้
อือฮึ
ซื้อได้แต่ของวันหนึ่งมันก็สูญสลาย
ครับผม
ความรู้สึกซื้อกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนเริ่มต้นสร้างความสุขด้วยตัวเอง
ความสุขใช่
ครับผมทีนี้ฝากเคล็ดลับถึงคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากประสบความสำเร็จอย่างเราอยากมีอยากได้อยากเป็นอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ฟังแล้วมันจะธรรมะ
มันควรต้อง
โอเค
มันควรต้องมี process ยังไงบ้างในการที่จะทำให้ชีวิตเราสำเร็จ
ใส่ใจในเรื่องที่ควรจะใส่ใจ
อือฮึ
อะไรที่ไม่ควรก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง
อือฮึ
งั้นถ้าเวลามีสติ สติหมายความว่ารู้ว่ากำลังรู้สึกอะไรอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรให้มันพอดีอะค่ะ
ครับผม อือฮึ ไม่สุดโต่งอยู่บนทางสายกลางเห็นไหมก็ธรรมะอีกแล้วอ่ะ
มา แค่ธรรมะ เด็กๆไปเรียนธรรมะรับรองครูว่าหนูจะประสบความสำเร็จทุกคน
ฮะมันเป็นเรื่องของวิธีการคิดนะฮะแล้วก็
รวมทั้งร้องเพลงด้วยนะ
ครับผม
จริงใช่ดนตรีคือชีวิตโอ้โหจังหวะไม่ได้นะเพลงคือถ้ามันร้องเพลงคือ
ทุกอย่างเลยนะ อืม โอ้
balance ดนตรีมันคือ
ครับ
balance
อืม
ทุกๆสายเลยนะเพียงแต่ในเรื่องของ skill ในการปฏิบัติถ้า
อือฮึ
balance ตรงกลางได้ปุ๊บมันก็ได้เลย
อืมวิธีคิดครูกบเนี่ยสมแล้วล่ะที่เป็น artist เพราะว่าจริงๆวิธีคิดอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยปรับให้มันอยู่บนพื้นฐานความสุขความพอดีเนาะท้ายที่สุดมันก็จะดีเองทีนี้สุดท้ายแล้วล่ะเราทราบมาว่าครูกบกำลังมีผลงานใหม่อยู่ด้วยตอนนี้พูดถึงผลงานตัวเองนิดนึงครับ
อืม ใช่ ค่ะ ก็ พูดแล้วฝากด้วยเลยได้ไหม
ฝากเลยฝากเลยเปิดเต็มที่เลยครับ
ค่ะก็รอคอยมา6ปีนะคะกับการทำเพลงใหม่นะแล้วก็ได้รับโอกาสจากพี่ป้อมอัศนีโชติกุลต้องขอขอบคุณพี่ป้อมด้วยไปหลายรายการยังไม่ได้ขอบคุณพี่เลย <laughs> เดี๋ยวหน้ากันจนชินขอบคุณพี่ที่ให้โอกาส
อือฮึ
รับเข้าสู่บ้านสหภาพดนตรีนะคะแล้วก็เราก็อยู่เป็นครอบครัว
ครับผม
ทำงานกันแบบเขาเรียกอะไรดีคือคนกันเองรู้จักกันจะพูดได้เต็มปากไม่ต้องอั้นเลยล่ะ
อือฮึ
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจเลยมากแต่ว่าก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้ทำงานเพลงที่
อือฮึ อือฮึ
คิดเองหมด
อืม
เลือกเองหมดทุกอย่าง
ครับชื่อเพลงอะไรนะครับ
รับฉันไว้นะเธอ
รับฉันไว้นะเธอ
ค่ะก็จริงๆเพลงนี้แต่งขึ้นมาให้ครูเนาะแล้วก็คราวนี้เราก็หาที่โปรโมทนะคะเราก็เลยไปฝากดาราวิดีโอ
ฮะ อืม
กับละครเรื่องบอดี้การ์ดสาวช่อง7
อืม
ตรงไหมบอดี้การ์ดสาว
อืม จัดเลย <laughs> character
แล้วก็คราวนี้เราก็ปล่อยเพลงพร้อมละครคราวนี้ในละครจะได้ยินไม่เต็มเพลงอะค่ะ
ครับผม อืม
ตอนนี้เริ่มโปรโมทวิทยุบ้างแล้วก็เพิ่งส่งเพลงออกไป
ครับ ใช่
ค่ะแล้วก็ MV กำลังจะตามมายังไง
ก็ต้อง รอติดตามกัน
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะรับฉันไว้นะเธอ
ใช่ซึ่งแหมครูกบอยู่กับเราตรงนี้ทั้งทีนะฮะ จะไม่ให้ร้องก็ดูจะกระไรกระไรอยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลารายการไปนะด้วยเสียงเพราะๆจากครูกบสวนิตนะฮะแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ครูกบได้มาเล่าเรื่องราวแล้วก็เคล็ดลับเทคนิคความสำเร็จต่างๆให้เราฟังโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับมาติดตามชมฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่สัปดาห์หน้านะวันนี้เดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกับเสียงเพลงเพราะๆเลยครับ
ถ้าฉันจะรักเธอ จนวันสุด